สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแก้วจะมารีวิวนะ แป้งผสมรองพื้นตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่แก้วคิดว่าเออน่าจะเอามาทำรีวิวได้แล้วนะคะ เพราะว่าใช้จนรู้แล้วว่ามันโอเคไม่โอเคยังไงนะคะ ก็ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเอง ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น ซี ซี Speed White Powder Pact นะคะ เอส พี เอฟ สี่สิบ พี เอ บวกบวกบวก พี เอ สามบวกนะคะค่ะก็แบรนด์นี้นะคะก็เป็นของ Cathy Doll นั่นเองนะ ก็เป็นแป้งที่แบบเออแก้วคิดว่ามันโอเคมาก แล้วก็จะเอามารีวิวให้ชมกัน โอเคไม่โอเคยังไงแก้วมีสามตลับนะคะ แบบนี้เลยนี่ ก็คือซื้อเอง อันนี้คือซื้อเอง แล้วก็อันนี้แฟนเพจให้มาด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้คือซื้อตุนไว้ด้วยอันหนึ่งนะจ๊ะ ก็เลยมีสามอัน เดี๋ยวให้ดูว่าใช้มาจนแบบ ขนาดไหนนะคะ ขนาดนี้นะคะ ก็คือใช้จนจะหมดแล้ว ก็เลยจะเอามาพูดให้สาวๆฟังเผื่อแบบว่าเป็นแบบข้อมูลนะก็จะมาเริ่มกันที่อะไรก่อนดี แพ็กเกจไหม ก็แพ็กเกจเขาก็จะเป็นแบบใส่มาในกล่องแบบนี้ เอาแบบตัวใหม่ให้ดูเลยดีกว่าเนาะ ก็จะเป็นกล่องแบบลายเสือแบบนี้นะคะ แล้วสีที่แก้วใช้นะคะ จะเป็นเบอร์ ยี่สิบสาม Natural Beige นะคะ ก็คิดว่าเข้ากับผิว เพราะว่ามันจะมีเบอร์ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสาม เนาะ ก็สำหรับผิวขาวแล้วก็ผิวเหลือง ก็ใช้เบอร์ ยี่สิบสาม แต่จริงๆแล้วคือเบอร์ ยี่สิบสาม นี่มันก็ยังขาวเลยนะ ขาวกว่านิดนึง ไม่เยอะมากนะคะ ก็แล้วข้างในก็คือเป็นกล่องมาแบบนี้ ก็เป็นขนาด สิบสอง กรัมนะคะ ก็จะเป็นกล่องแบบเป็นแพ็กเกจสีชมพู แพ็กเกจก็แบบสวยแล้ว แต่ว่าเออตรงแพ็กเกจมันจะแบบเงาๆหน่อยเวลา ส่องอะไรเงี้ย คือมันเป็นส่องกระจกได้เลยนะคะ คือแบบมันจะเห็นหน้าเราเองอย่างนี้เลยนะ แบบเนี้ยเห็นไหมก็เห็นกล้องเห็นอะไร ก็ไม่ได้แคร์นะคะ แพ็กเกจก็ไม่ลอกนะ คือเนี่ยอันเก่าคือแบบพกไปไหนมันก็ไม่ลอกไม่อะไรนะคะ ปกติแบบ ข้างหน้าตรงแบบเขียนตรงนี้มันจะลอก แต่อันนี้ไม่ลอก คือแบบพกไปตอนนั้นก็ฝึกงานก็พกไปก็มันก็ไม่ได้ลอกอะไรเนาะ แล้วเปิดมาก็เป็นอย่างนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบเป็นแป้งไง ใช่ไหม <laughs> มันก็เป็นแป้งสิเออ แล้วก็มีกระจกมาให้นะคะ แล้วก็จะเป็นพับมาให้ด้วยนะคะ พับก็จะเป็นแบบ นิ่มโอเค แก้วก็ใช้พับอันนี้นะ แต่ปกติจะแบบลงกับแปรงมากกว่านะ ไปดูเวลาทากันก่อนดีกว่าเนาะ ก็จริงๆแล้วก็ทาแล้วก็ออกมาเป็นลุคนี้นะคะ ก็จะแบบ ขาวแล้ววันนี้แก้วไม่ได้ลงไม่ได้ลงไฮไลท์ด้วยนะคะ เพราะว่าอยากให้แบบให้ทุกคนดูแบบว่าลุคมันว่าแบบมัน matte นะ แป้งมัน matte ก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าแบบเวลาลงแป้งแล้วเป็นยังไงนะคะ
Baby baby どこで何をしてるの？つながれ phone call あなたのポケットで震える My love Are you busy now? 留守電メッセージもちもちしてダメ用事なんてないの。声が聞きたくてかけてみただけ。忙しぶって。
信じさせてキスって口が塞がれてないならね誰といたって電話に出て I gotta call you right now. Hello hello もしもし ciao ciao busy busy every time 愛が beep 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 Hello hello もしもし ciao ciao baby baby everywhere 愛が beep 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 世界の恋人たちの radar 今 Beep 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 届けて電波は恋のナビゲーターあなたの名前を愛してるに rewrite 登録して smile 電話が鳴ればほら画面。
ค่ะก็ไปดูกันเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะมาสรุปกันดีกว่าเนาะสำหรับส่วนตัวความคิดเห็นส่วนตัวคือชอบชอบมากถึงมากที่สุดนะคะแต่ว่าเราจะมาพูดแบบเป็นกลางคือเออเราจะมารู้จักแบบ ซี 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 แป้ง ซี ซี มันคืออะไร ซี ซี มันก็คือ Color Control นะคะมันจะแบบควบคุมสีผิวเราแบบปรับให้มันแบบเข้ากันตรงไหนที่เป็นแบบ จุดด่างดำมันก็สามารถแบบปกปิดได้โอเคที่เห็นแก้วลงไปคือแก้วลงแบบหน้าสดเลยนะคือทากันแดดแล้วก็ลงได้ลุคที่แบบแมตต์แล้วก็คุมความมันได้โอเคในระดับหนึ่งถ้าสมมุติว่าระหว่างวันเราแบบทั้งวันเราไปไหนมาเงี้ยมันต้องเติมอยู่แล้วนะคะแดดบ้านเราขนาดนี้มันก็ต้องเติมอยู่แล้วนะจ๊ะมันคุมความมันโอเคถ้าเราแบบแต่งหน้าไปเดินห้างไปเรียนไป เอ่อทาไปแบบไปอะไรที่มันแบบไม่ได้โดนแดดตลอดเวลาไม่ได้เดินเหงื่อไม่ออกเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องเติมระหว่างวันนะคุมมันได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงกับเฮ้ยคุมมันเป๊ะเวอร์อะไรเงี้ยไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแล้วส่วนเรื่องราคานะคะข้างกล่องเขาจะเขียนว่าสามร้อยเก้าสิบห้าบาทเนาะแต่อันอันที่แก้วซื้อมาตุนไว้สองอันคือซื้อมาในราคาสองร้อยห้าสิบหรือมันก็มีถูกกว่านี้ก็แล้วแต่เนาะเพราะว่าสถานที่ซื้อมันก็มีแบบทั่วไปร้านพวกพวกร้านขายออนไลน์พวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะถูกกว่านะแล้วยิ่งซื้อเยอะมันก็จะถูกกว่านะจ๊ะก็ลองไปหากันดูแบบร้านเครื่องสำอางตามตามหน้าโลตัสหรือว่าตามแบบแฮปปี้แลนด์ตะวันนาอะไรอย่างเงี้ยมีนะคะมีขายเยอะเลยเพราะว่าแก้วเดินก็เห็นนะจ๊ะว่ามีแบบเจ้าตัวนี้ขายอยู่นะใช้ได้นานไหมนานนะคืออันหนึ่งเดี๋ยวอันดวนเก่าคือตลับหนึ่งใช้ได้นานโอเคมากพูดเลยนะคะนี่ แต่จริงๆแล้วแก้วใช้กับแบบใช้กับแปรงนะคือแบบใช้กับแปรงเรียวอ่ะเออไอที่มันเป็นใหญ่ๆก็คือวนๆแล้วก็ แตะๆทั่วหน้าเพราะว่าจะลงกับพวกรองพื้นด้วยแต่วันนี้คือทาให้ดูแบบอันนี้คือหน้าไม่ลงรองพื้นไม่อะไรเลยคือแบบใช้เจ้าตัวนี้อย่างเดียวคือมันโอเคมากดูดิ ส่วนแบบน้ำหอมอันนี้แก้วไม่แน่ใจนะว่าตัวนี้เขาแบบมีน้ำหอมหรือว่าอะไรไหมดมกลิ่นแล้วคือมันเป็นกลิ่นแป้งนะคะแบบ แบบมันแบบไม่มีกลิ่นแบบอะไรหอมๆขึ้นมานะคะเป็นแบบแค่กลิ่นแป้งธรรมดา แล้วมันก็เหมาะกับแบบนักศึกษาหรือว่าสาวๆที่แบบกำลังหาแป้งที่ มันปกปิดโอเค ปกปิดแบบถึงระดับเกือบดีเลยนะ ถ้าแบบลงพร้อมกับรองพื้นนี่มัน เลิศเลยนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าจะให้แนะนำว่าลงกับอะไรดีได้ลุคแบบไหนนะคะ คือมันจะต่างกันนิดหนึ่งเวลาเราใช้ เขาให้มานะคะ อย่างที่เห็นก็คือการที่ลงกับพับเนี่ยมันจะทำให้ดูรู้ว่าเราทาแป้งหนักนะคะ แต่ว่าลุคที่มันได้ออกมาคือมันเนียบมากจริงๆเนี่ย คือมันได้แบบลุคแบบเนี้ย คือแบบมันให้ความเนียบหน้า matte โอเคเลยนะคะ แต่ถ้าลงกับ แปรงนะคะ มันก็จะได้อีกลุคหนึ่งที่แบบออกแบบใสๆแบบเร่งรีบ เพราะว่าเราปัดวนๆอะไรเงี้ย ก็คือมันก็จะได้ลุคที่แบบเออโอเคไม่ไม่ได้ matte มาก แต่ได้ลุคที่แบบ glow ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ คือมันเราสามารถเลือกได้ คือถ้าเราแบบต้องการเนี้ยแบบไปงานเนี้ย แนะนำว่าลงกับพับค่อยๆแบบกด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 ซับไปนะคะ มันจะอยู่ทนคุมมันได้โอเค แต่ถ้าใช้กับแปรงเราก็จะได้อีกลุคหนึ่งที่มันเป็นลุคที่แบบค่อนข้างจะใสดูไม่ค่อยออกว่าทาแบบแป้งหนา อ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการเทคนิคการใช้แปรงกับพับของแก้วเนาะ อันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแก้วเองเนาะ โดยความรู้สึกส่วนตัวแล้ว เออใช้แบบอย่างเงี้ยมันก็ต่างกันเนาะ ใช้แปรงกับใช้พับ สำหรับสาวที่มีหลุมสิวมีเออสิวค่อนข้างเยอะแก้วว่ามันก็ใช้โอเคนะคะ มันไม่ได้ทำให้แบบเห็นรูขุมขนเราชัดขึ้น แบบบางทีแป้งบางตัวเวลาทาไปแล้วเงี้ย มันเข้าไปในแบบรูขุมขนเรา มันทำให้แบบเห็นรูขุมขนเราชัดขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ แต่ตัวนี้ไม่นะคะ ก็สามารถใช้ได้แล้วสาวๆที่หน้าแบบโอเคอยู่แล้วก็ไม่ต้องรองพื้นก็ได้นะคะ คือแบบตัวนี้เดี่ยวๆเลยก็โอเคนะคะ ค่ะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการรีวิวเจ้า Cathy Doll ซี ซี Speed White Powder Pact นะคะ ก็ชื่อยาวนิดนึงนะคะ ของ Karmarts เนาะ ก็หวังว่าจะชอบกันกับคลิปนี้นะคะ แล้วจะพยายามรีวิวของที่เออแก้วคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนให้มากขึ้นนะคะ ก็หวังว่าจะชอบกัน มีอะไรก็เข้ามาพูดคุยกับแก้วได้ที่ Facebook Fanpage เนาะ หรือไม่ก็เม้นคอมเมนต์ใต้ YouTube นี้ก็ได้เนาะ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย